การบริโภค วิชาเศรษฐศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ณ บริษัทแห่งหนึ่ง น้ำหวานและเมย์เป็นเพื่อนร่วมงานกัน วันนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันเถอะ ไปกี่โมงกันดีล่ะ งั้นหลังเลิกงานก็แล้วกัน โอเค ตกลง น้ำหวานมีนิสัยที่เกียจคร้าน มักจะทำงานส่วนตัวไม่เสร็จ ส่วนเมย์มีนิสัยที่ขยัน ชอบวางแผน และชอบจดบันทึก ณ ซูเปอร์มาร์เก็ต วันนี้จะซื้ออะไรดี ควรซื้อสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ฉันจดสิ่งที่ต้องซื้อไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ เกร็ดน่ารู้ สินค้าที่ไม่คงทนถาวร เช่น สบู่ ยาสีฟัน อาหาร และอื่นๆ ฉันอยากได้กระเป๋าและเสื้อผ้าใหม่ ฉันจะเหมาให้หมดเลย เกร็ดน่ารู้ สินค้าที่คงทนถาวร เช่น รถยนต์ กระเป๋า บ้าน และอื่นๆ ซื้อกระเป๋าเสร็จขอทำผมอีกสักหน่อย เกร็ดน่ารู้ การบริการ เช่น ร้านทำผม ร้านนวดแผนไทย และอื่นๆ ฮัลโหลน้ำหวาน ซื้อของเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จเลย เมย์ไปส่งเราซื้อหน่อย ฉันลืมว่าต้องซื้ออะไรบ้าง เธอควรจะลิสต์ไว้นะว่าควรซื้ออะไร และควรคำนึงถึง ประหยัด ประโยชน์ คุณภาพ ราคา และความปลอดภัย ว้าว จริงด้วย